ค่ะ <laughs> เมื่อกี้ไป ไปอ่าค้นบ้านข้างล่างนะ ไปไป ไปเที่ยวไปทำความสะอาดนะ ไปเจอรูปนี้รูปพระเอกนางเอก
นี่ครับ
มีพระเอกนางเอก อันนี้อันนี้นี่ตอนกี่ปีนี่
นี่ครับ อ่า
อันนี้ภรรยา อ่าพ่อกำนันกับพ่อกำนันนะ
ครับ
อันนี้ อันนี้ตอนกี่ปี
ครับ อืม ตอนนั้นน่าจะห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่าแล้วมันหน้าเด็กจัง
ครับ ห้าสิบกว่า
<laughs> หน้าอย่างเด็กเลยอ่ะ
นี่ครับ
นี่พระเอกนางเอกหอมกัน อันนี้ภรรยาคนแรกนะนี่นะ
คนแรก คนแรกครับนี่ครับ
นี่อันนี้น่าจะหลานเนาะ นะ
ครับ
ที่ปิดหูเนี่ยน่าจะหลาน
ครับ ครับ
นี่ ตอนตอนนี้
นี่นี่ครับ
ตอนนี้แปดสิบสามเนี่ย
นี่ครับ
นี่นะคะ
นี่รู้สึกจะเนิร์ดจะเนิร์ดมั้ง
ใช่ใช่ อันนี้ใจเนิร์ดนะ
เนี่ย ครับเป็นหลานนะ
อันนี้ สวยนะ เราว่าสวยมากเลยอ่ะ
ครับ
เนี่ยเราไปเจออะไรมาเราก็มาเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
นี่ครับ นี่ อันนี้ก็เนิร์ดกับ นอนสองพี่น้อง
หลานหลานสองคนเนาะ
หลานทั้งสองคนครับ นี่ครับ
เห็นอะไรมาก็เก็บมาเก็บมาไว้เก็บมาไว้นะ
ครับเก็บไว้ครับ
เป็น
นี่แหละครับ
อย่างนี้ค่ะ
เราเราไม่นั่นครับ
เราไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยนะคะ
อืม
เนี่ยเป็นความน่ารักเราเห็นแล้วเรายังชื่นใจเลยคือแบบเขารักกันจริงนะ รักกัน เราก็ควรที่จะเก็บรักษาไว้นะ เป็นที่ระลึกของใครเนี่ย <laughs> เด็กมากเลยอ่ะเนี่ย ขนาดห้าสิบกว่าแล้วนะห้าสิบกว่าแล้วคือแบบหน้ายังเด็กเลยนะพ่อกำนันเนี่ย เนี่ยภรรยาคนแรกเขานี่จะแก้มบุ๋มนะอ่าลูกๆนะลูกสาวเนี่ยจะ
ก็บอกแล้วตอนหนุ่มมันหล่อ
แน่แน่บอกแล้วตอนหนุ่มมันหล่อ
ครับหล่อจริงๆครับ ก็บอกไงเงินไม่มีแต่นาลีเยอะครับ
<laughs> <laughs>
<laughs> นี่ครับ
เป็นไงบ้างเห็นเห็นแล้วคิดถึงไหม
ครับผมคิดถึงครับนี่ครับ
เนี่ยนะ
อืม
เนาะ
ครับ
เนี่ยสวยแล้วก็บอกว่าสวยจริงสวยจริง
นี่ตอนที่อยู่บ้านเก่านู่นครับ ตอนที่อยู่หน้าอำเภอครับ
นะ บ้านบ้านหลังเก่าใช่ไหม
ครับที่หน้าธนาคารไทยพาณิชย์
อืม
นี่
ไม่มี
ก็รูปเก่าๆเดิมๆเนาะก็เก็บไว้นะครับ
นะ
จริงไหมหล่อไหมเมื่อก่อน
<laughs>
<laughs> หล่อนะครับ
อืม
จริงครับ
หล่อไม่หล่อหล่อไม่หล่อก็ดูเอานะคะ
โอเค อันนี้เดี๋ยวจะหาทานข้าวก่อนนะ
อ่า ไปดูพี่สาวทำกับข้าวนะคะอันนี้แม่กับ เพื่อนบ้านนั่งคุยกันกินอีหยังหน้าเหี่ยวกันหมดเนี่ยสิ ฮะ
ส้ม
กินส้ม <laughs> ส้มมักอันนี้
ส้มมักฟด
ส้มมักฟดนะนี่วิธีกินแบบโบราณเนี่ยต้องกินใส่ตองแบบนี้ นี่เดี๋ยวคุณแม่กิน <laughs> โอ้โหยายไม่เปรี้ยวหรอ แม่ไม่เปรี้ยวหรอ
เปรี้ยวหวะ
เปรี้ยวกาหน้าเหี่ยวหมดเลย
เปรี้ยวแล้วก็ชื่นใจนะ
เปรี้ยวแล้วก็ชื่นใจ ตาสว่าง
ตาสว่างจังๆเลย
กินแล้วตาสว่าง <laughs> เอาเลยจวดแม่ <laughs> กินส้มหลายได้ฟันรุดนะแม่ <laughs> เนี่ยความสุขของคนแก่นะ เขาได้นั่งคุยกัน ได้กินนู่นกินนี่ด้วยกัน เขาก็มีความสุขแล้วนะ เนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วนั่งคุยกันไปคุยกันมาแล้วก็อมเมี่ยง นี่สองเท่านี่นะ เป็นอย่างนี้นะ นี่นะคะ
ก็เขาเฒ่าแล้วเขาก็ทำอย่างเงี้ย
เออ <laughs> นี่
ไม่ใช่หนุ่ม
ไอคนนี้ทำกับข้าว นี่เฮ็ดอีหยังกินอีปี
น้องสาวทำกับข้าว
แกงปีใส่เขียด
แกงปีใส่เขียดนี่ อันนี้เขียด <laughs> กี่ตัวดิ
หลายตัวอยู่
หลายตัวอยู่นะ แกงปีนะเจ้า แกงปีใส่เขียดนะ
ไปจะเวทเลย
นี่ กับข้าวเฮามีอย่างประลำวันนี้ อันนี้เป็น
เวทกันยาบุญ
เป็นอันนี้
ก็บอกแล้วไงแกงเมืองไง
แกงเมืองเนาะ
โอ้แกงเมือง
อันนี้ อันนี้ย่าหมอน้อย
เยี่ยมมาหน่อย
ย่าหมอน้อยนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานทำแล้วก็เหลือเก็บใส่ตู้เย็นนะนะวุ้น วุ้น ย่าหมาน้อยนะ ย่าหมาน้อย นู่นพ่อกำนัน อาหารของเขาคืออะไร
อืม
น้ำพริกผักนึ่งไงอีกละอืม
ฟักทอง
ขาดบ่ใด ขาดบ่ใดเพิ่นว่า <laughs> เพิ่นว่าน้ำพริกขาดบ่ใดนี่
เอาถังไป
แล้วน้ำพริกยังมีไหมเมื่อวาน
ครับ
ยังมีไหม
มีเยอะน้ำพริก
อ่าหรือว่าตำใหม่
พริกหนุ่ม พริกหนุ่มครับ
พริกหนุ่มนะ
พริกหนุ่มนะ
ไม่ได้กินวันไหนไม่ได้เป็นหนุ่มนะ ยุ่งเลย อืม นี่
โอ้ยังมีอยู่นะ ก็ใช้น้ำพริกหนุ่มนะครับน้ำพริกหนุ่มครับ
พริกหนุ่ม
น้ำพริกหนุ่ม
<laughs> แค่นี้ก็อิ่มแล้วใช่ไหม
ครับ ครับผม
เนาะ แค่นี้ก็ได้ละนะ อาหารนะ ไม่ต้องมากมาย <laughs> พริกผักนึ่งนะคะ อุ่นแกง แล้วกินข้าวกัน เอาข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า ปลาข้าวเหนียวข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวก็ได้นะมีเส้นมีผักสลัดก็ได้
ข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้นะคะ
ผักสลัด
ป่ะ เดี๋ยวไปไปนั่งกินข้างนอกด้วยกัน เนาะ เช้านี้ไม่ได้ไปตลาดเลยป้าซื้ออะไรมาบ้าง
ก็ไปซื้อกระหล่ำแล้วก็ ผักกาดขาวเนาะ
อ่า
ผักกาดขาวแล้วก็กระหล่ำ แล้วก็
นะคะ
ผักไอ้ปุยเล้ง
ปวยเล้งอ่า
นี่ปุยเล้งครับ
ปวยเล้ง
ปุยเล้งครับ
นี่กี่บาทเนี่ย
สิบบาทแค่นี้เอง
สิบบาทนะ
ครับก็ นั่นก็สิบบาทผักรัสเซียก็สิบบาทสิบบาทครับเนี่ย เนี่ย ผักปุยเล้งครับ
โอ้หัวใหญ่มากเลยเนี่ย
ครับ
นี่
เนี่ยสิบบาทครับ
สิบบาทกี่หัว
ถุงหนึ่งก็เยอะอยู่ฮะ
เยอะอยู่เนาะ
ครับผม
นี่สิบบาท
นี่ก็กินอย่างนี้ครับโอ้ง่ายๆเนี่ยเรามาแช่น้ำกัน วันนี้น้ำนี่คือน้ำครับก็ถั่วก็มีถั่วถั่ว
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว แพงหน่อยตัวนี้ยี่สิบบาท
โอ้ แสดงว่าปีนี้ถั่วกับมะเขือนะแพง อ่า ปกติจะเห็นมะเขือเนี่ยห้าบาทสิบบาทนี่คือเบิดได้เยอะมากนะปีนี้น่ะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อสามสามพวงนะมะเขือมะเขือยาวเนาะยี่สิบบาทอะ
ครับ ครับ นี่ นี่ขนาดแรงงานยังไม่ทันขึ้นนะถ้าขึ้นหกร้อยเนี่ยมันไม่ขายเลยครับ
นะคะ <laughs> นะนี่
นี่ครับก็อย่างนี้เราก็แช่น้ำนะครับ
แช่น้ำทุกอย่างต้องสะอาดเนี่ยน้ำกรองอีกด้วยต่างหากนะคะ
น้ำนะครับ
อ่าต้องเป็นน้ำกรอง <laughs> อ่า
น้ำกรอง สำหรับเขาไม่ได้นะเราเดี๋ยวเราเราล้างล้างเสร็จแล้วเราก็แช่น้ำนะครับ
อ่า ล้างให้สะอาด ผักเนี่ยมาเนี่ยเราต้องล้างนะไม่ล้างไม่ได้เพราะว่า
คือต้อง
มันไม่เหมือนเก่าแล้วเนาะ ถ้าเราปลูกเองมันก็ปลอดปลอดสารพิษนะคะแต่ถ้าเราซื้อมาเนี่ยยังไงก็ต้องล้างให้ เยอะๆหน่อยนะล้างล้างเยอะๆหน่อย ล้างให้สะอาดเลยนะ นี่มากินข้างนอกข้างใน
ข้างนอกก็ได้
ข้างนอกเนาะ อ่าฮะ บ้านเราเนี่ยทะลุซ้ายทะลุขวาได้หมดเลยนะ ผู้ใดมาเด้ ใครมาหรอ อีแม่จะตำยังหัน
ทำมาโคตรมันแหละ
ตำบะแลก อะยัง
กี่ข้าม
กี่คาน จะคาน
ยัง
จะคาน อ๋อ
ก็ได้
จะอีแม่ตำ ปกปกปกโอ้โหกระเด็นหมดแล้วแม่ก้อยๆฮะ
กินบ่พอเจอ
<laughs> ตำบะพดมักมักพดนะคะเป็นเป็นอ่า ของว่างในป่านะคะเขาจะกินกันตอนเนี้ยแดดแรงๆเนี่ยให้มัน สดชื่นนะกินแล้วตาสว่างเหมือนกันเรากิน อ่า กินส้มกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า โอเคนะคะทานข้าวด้วยกันนะคะพี่ๆนะคะทานข้าวด้วยกันเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ